เปียกไหมวะ โอ้รถพ่วงครับพี่น้อง เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้ ครับอย่างนี้ โอ้ โอ้ย อีกแล้วใช่ไหม อุบัติเหตุ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทัวร์บ้านๆอีกแล้วนะครับเดินทางไปที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับตอนนี้เจออุบัติเหตุระหว่างทาง รถ10 ล้อวะนี่ โอ้แบตแตกเลยกระจกแตก รถแกยังวะ รถแกมันโอ้โหดเลยวะ คือเปียกไหมวะ โอ้รถพ่วงครับพี่น้อง เรียบร้อย เลยโค้งได้นี่ เลยโค้งครับนี่ เดี๋ยวบ่ท่าน โอเค เดินทางต่อนะครับ โอ้ เจอแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วครับ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อเสียฮอด โอ้ข้างหน้าวะ อ๋อถึงแล้ว ภูทอกภูทอก
เลี้ยวขวา
โอ้โหถึงแล้วครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้
ซ้ายและเลี้ยวซ้าย
โอ้
เลี้ยวซ้ายและจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วโอ้นู่นไง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับทัวร์บ้านๆ วันนี้มาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม นี่ อยู่ที่ภูทอกนะครับ บรรยากาศทั่วไป ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้น ได้ไหม ลุยกันเลยครับ มาถึงบันไดแล้วครับ นี่ บันได นี่บันไดไม้นะครับ ยังเป็น บันไดไม้ เหมือนเดิม อันนี้เขาเรียกได้ว่า เป็น จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือ เป็นสะพานไม้นะครับเป็นบันไดไม้ ทางขึ้นนะครับโอ้โห สุดยอดมาก ว้าว โอ้ดูจุดนี้ ดูข้างหลัง โอ้อีกไกล ทางนี้ดีกว่า ขึ้นได้ทั้งสองทาง นะแต่ว่าทางนี้จะชันแล้วก็ถึง เร็วกว่าปกติ มา ดูครับ โอ้ โอ้แม่เจ้า ดูครับ นี่แหละ ห้ามเวียนศีรษะ แล้วก็ดูสิ ทางลง อันนี้ โอเค ชั้นนี้ก่อน ว้าว ว้าว นี่ครับ สุดเสียวครับ สุดเสียวแน่ โอ้ เฮ้ย ดูสิครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าผา โอ้ลืมเอาหมวกมาด้วย ก็เอาสิครับ ขาเริ่ม ไม่อยากจะขยับเท่าไหร่ ดูกันยาวๆนะ ดูกันยาวๆนะครับ โอ้นี่สวยมากครับ สวยมากสวยมาก ดูครับบรรยากาศ โอ้โหดีนะที่เป็นไม้ใหม่อยู่ ครั้งก่อนผมมานะผมไม่มีกล้องไม่มีอะไร มันจะเป็นไม้ เก่าๆนะ นี้เดินแบบ มั่นใจอยู่นะ <laughs> ดูสิครับ ดูสิครับ ท่านผู้ชม ให้ดูเลยครับ อะไรจะขนาดนี้เนาะ ใครที่อยากมาเที่ยวบอกว่าเสียวมาก เดินตามหน้าผาดิ เนี่ย เดินตามหน้าผานะครับ ไปกันเรื่อยๆนะ โอ้ โอ้บรรยากาศดีนะ ท่านผู้ชม ดูมุมนี้ครับ โคตรเสียวเลย อ๋อมีคนอยู่ นี่ครับบรรยากาศดี แล้วก็เป็นมุมที่เสียวมาก โอ้ครับ ดูจากมุมนี้นะ โอ้ สุดยอด อ๋อเพิ่งขึ้น โอ้ ความชัน เป็นไง บรรยากาศดีมากข้างหลังก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ คนเยอะนะวันนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วขาสั้นแล้วขาสั้นแล้ว โอ้ย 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 โอ้ ดูครับ ข้างบน อันนี้นะเป็นทางใหม่นะ ผมว่านะ เป็นทางใหม่แน่นอนเลย ดูข้างหน้าครับ ดูข้างหน้า โอ้ ไปขึ้น ขึ้นนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ทางใหม่นะเนี่ย ทางใหม่ครับทางใหม่ อุ้ยน็อตหลุดครับ น็อตหลุดครับ เจ้าหน้าที่ไปไหน โอ้ ดูสวยมาก โอ้ท่ามกลางแดด โอ้ ดูครับ เฮ้ย แม่ย้อยครับไอ้แม่ย้อย แม่ย้อยขาสั่นครับ แม่ย้อยขาสั่นแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย จะบ้ากะละมังครับ อ้า โอ้ไม้มันใหญ่อยู่แต่ว่ามัน บันไดบ้านกูยังไม่ใหญ่ครับอันนี้ ไปได้ไหมครับเนี่ย โอ้สวยมากครับ ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ท่านผู้ชมดู วิวลังกานะครับ นี่ไง โอ้ มองไปนู่นครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นภูลังกานะครับเห็นไหม บรรยากาศโอ้โห โคตรเสียวเลย นี่นะ วิวลังกาโอ้โหสวยสวยครับสวย ถึงชั้น6เราจะไปทางนี้ โอ้ มาผู้เดียว ย่างกับบ่ได้ โอ้ย <laughs> กูย่าน โอ้ยขาสั่นครับ เหมือนกับจะไปขโมยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ย โอ้ย นี่กูขาสั่นไว้ ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย โอ้ยโอ้ยมาถึงแล้ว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  โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วใช่ไหม อีกแล้วใช่ไหม โอ้ โห let's go โอ้ยอันนี้ไม่มีไม้ด้วย นี่ชั้น6นะครับที่ผมเดินอย่างเงี้ย ดูครับ ชั้น6ตรงนี้ทำไมมันเป็นเสียวๆวะ โอ้จำได้แล้ว ทำไมแล้วเขาทำใหม่แล้ว ท่านผู้ชมดูครับ โอ้ครับผม เดินข้างล่างนะครับ เนี่ยผมขึ้นมาทางนี้แหละ ไปต่อ ดูสิครับบรรยากาศ มันก็สวยอยู่แต่ว่า ผิดแต่ขานี่แหละครับ <laughs> โอเคเดินต่อครับ นี่ครับผมมาถึงที่ทางขึ้นชั้น7นะครับ ผมก็จะขึ้นไป ไอ้ที่ชันๆนี่ ไปเลยครับ นี่ครับ แมงขี้สูด คนอีสานเอ่ยแมงขี้สูด นะครับมันจะหาน้ำหวาน เข้าไปนะครับคล้ายๆกับเผิงแต่ว่าบ่มีการต่อยครับ มาแล้ว ตรงนี้เป็น หน้าผานะครับ ของชั้นที่7นะครับ ผมก็เดินเลาะอยู่ สุดท้ายก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ว้าวนี่นะครับ บรรยากาศดีแล้วก็ทอด เหลื่อมไปทางด้านขวามือก็จะเจอ ภูเขาของฝั่ง ลาวน่าจะใช่ นะครับ โอ้ย ก็ได้อยู่นะครับ ครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับข้างล่าง จุดข้างล่างก็ นี่นะครับ เป็น เขาเรียกได้ว่าเป็นก้อนหินที่ มันตั้งได้ไง อยู่แค่ นิดเดียวเองนะเนี่ย ก็คือเป็นหินที่แบบ ตั้งนิดเดียวเอง โอเคครับเดี๋ยวผมก็ จะลงไปข้างล่าง เพราะว่าผมเดินมา เหนื่อยมาก โอ้วิวสวยครับ นี่ครับ ถ้าเมื่อกี้ ผม เดินขึ้นมาตรงนี้นะ ดูสิครับ เนี่ยใกล้ๆเอง แล้วผมจะอ้อมไปทำหาพระแสงอะไร ดูครับ ประมาณ3 เมตร 4 เมตรนี่แหละ <laughs> ถึงแล้ว โอ้ นี่คือทางลง
ไปร้อนนู่นร้อนร้อนไม่ไหวแล้ว
มีอะไรครับข้างหน้า พระหรือว่าคน
เป็นแม่ชีหรือว่า
จุดนี้สวยมากนะครับ เป็นหินโค้งนะ คล้ายๆกับ คลื่น สึนามิอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โห ผมก็จะลงแล้วนะครับ ผมขึ้นทาง มีสองทางใช่ไหม ขึ้นทางขวามือก่อนเลยนะครับ อันดับแรกแล้วก็ผมจะลงทาง ซ้ายมือ นะ โอเคไปดูเลยครับว่า ทางลงอีกทางหนึ่งเป็นยังไงนะครับ ผมก็เดินลงมา ก็มี พระ หลายรูปหลายองค์ นี่นะครับจุดต่อไปก็จะเป็น ศาลาที่พักสงฆ์นะครับ นี่บรรยากาศดีมากโอเค นี่ครับทางลง มาก โอเค เราก็จะลอดถ้ำ ระหว่างทางลงนะครับ หรือว่าขึ้นทางนี้ก็ได้ นี่ไง นี่โอ้โห นี่คือถ้ำ ว้าว สุดยอด ทางลง ที่ทุกคนต้องรอด ทุกคนต้องมานะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ย โอ้ ว้าวสุดยอดสุดยอด ทางลงนะครับ จะลงซ้ายหรือลงขวาดีปะ มีสองทางให้เลือก จะไป ทางนี้ โอเค ลิ้นห้อยแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว โอ้ นี่ครับ น้องกำลังขึ้น
ออกเหมือนกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับการเที่ยวเป็นแนวทาง ของทัวร์บ้านๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อส่งกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป นะครับ มาดูว่าผมจะไปที่ไหน คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย